คนเดียว
เต้นถะนอนเต้นถะเร็วๆ กี่ลมทับเลย
ยังไงล่ะเนี่ย
ทำไมยอกได้ล่ะที่นี่
อืม
ฮะ เสร็จเลยอีชานี่ ไม่ยอกได้หรอ
ลงคลิปไปแม่มันดู
ไม่ยอกได้เว้ยฮะ ออกไงวะ ออกมาไงนู้ไม่ออกได้บุ้ย
คนต้น คนต้นคนดื้อ
เฮ้ ออกมาไงแล้วจะออกไงล่ะ
เสร็จเลยทำไมจะออกได้
ไทเกอร์ลองลูกออกสิลูกได้ไหม
หืม ทำไมจะออกได้วะ
ไม่ออกได้หรอวะ
โอ้ใครจะช่วยได้เว้ย
ว้าเสร็จเลยเก้าอี้ทับ
อืม
เก้าอี้ทับว้า ว้า มีกิ้งกือไหมน่ะ ฮะ มีกิ้งกือกระดึบกระดึบไหม
เร็วออกมาเร็วใช้ความสามารถ
ฮะ มีกือไหมมีแมงไหม มีแมงดำดำไหมฮะ ไม่เห็นเนี่ย เห็นแมงไหม เห็นแมงไหมนอนรับตั้งงั้นแหละเด้อ รับเลย รับปิ้งปิ้งอาทำตาปิ้งปิ้งดู ไหนหัวเราะสิ เอา เอา
เอาทำไมจะออกได้วะ
ไม่ออกได้วะ โอ้ยใจเกิดออกไม่ได้เลยเอา ไม่ออกได้วุ้ย
ทำไงเว้ยทำไงเอาใช้สมอง
ไม่ออกได้ละเว้ย
ใช้สมอง เอาใช้ความสามารถเอาใช้ความสามารถ
เดี๋ยว
เร็ว
ไม่ออกได้เว้ย
ใช้ความสามารถของตัวเอง
เร็วรับนะเนาะ
อืม
รับแล้วไทเกอร์รับแล้วไม่ออกได้เว้ย
เสร็จไม่มีใครช่วยได้
รับแต่บ้านน่ะ
เอาเซ็ตเซ็ตทำไมจะออกได้เอา
อ่า
เอาเซ็ต
เสร็จเลยไม่ออกได้เอา
เอาออกได้ยังเอา
เอามุนเข้าพี่แก
เอาเร็ว
เอา
ใช้ความพยายาม ไม่มีใครช่วยได้หรอกนะทำเอง
เอา หัวอีทับเลย เอ๊ะ
ตายเลยระวังกัน
เอ๊ะเอ๊ะใครจะช่วยเหรอที่นี่
นะ ไทเกอร์อยู่ไหนวะ
ว้าว้า
อ้า วออกได้แล้วเก่งมา
เอา ว้าย
ก
ว้ายแต่มารู้ว่าแต่ไม่รู้จักออกสิ
อืม
ว้ายเหงื่อแตกเลยนี่
เออดู
เออเหงื่อซบเลยดูสิ
อืม
เหงื่อซบเลย เหงื่อซบเลยเออ เออ
เก่งกันเนาะ
เออเต็ดเลย